สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ฮะ อาแปะ Caishen WIN แต่เช้าครับ เวลาเล่นเท่าไหร่ครับเนี่ยเอ่อ โอ้โห อีกสิบนาทีครับ อีกสิบนาทีหกโมงเช้าครับ ตีห้าห้าสิบครับ เอากันแต่เช้าเลยฮะ นี่ฮะ วันนี้ครับ ผมจะมาลองเล่นแบบว่า ไม่ซื้อครับ ไม่ซื้อตัว feature เข้าไปครับ ซื้อคืออะไรครับ ซื้อคือไอตัว scatter เนี่ยครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ฮะ คือถ้าหมุนธรรมดาเนี่ย ลง scatter สี่ตัวมันก็จะเข้า free spin ใช่ไหมฮะ วันนี้ผม จะไม่ซื้อครับ ลองดูครับ ว่า มันจะออกมาเป็นยังไง ไปครับ test ก่อนครับ สิบหมุนครับ เรื่อยๆอยู่นะ มาดีอยู่ ทุนประมาณ สามพัน หน่อยๆ สามพันสามไหม ประมาณนั้น ไปครับ ประทัด ปึ๊บ โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ สิบหมุนแรก <laughs> เทอร์โบหน่อยละกันมา มันลีลาไปหน่อยครับ ไปด้วยความเร็วครับ โอเค สวย สามสิบหมุนไปเลย ข้อเสียของการที่ เราหมุนข้างนอกเนี่ย มันไม่คูณครับ คือถ้าซื้อฟีเจอร์เข้าไปข้างในเนี่ย หมุนแต่ละครั้งมันจะคูณไปเรื่อยๆครับ อ๋อไม่ใช่สิ มันจะได้ ตัวคูณตอนเข้าไปซื้อครั้งแรกครับ โอ้ดอกนี้ลุ้น scatter ไม่มา เสียดาย ไปครับ อยากรู้เหมือนกันครับ ถ้าไม่ซื้อจะเป็นยังไงครับ ฮึบ โอเค เนี่ยฮะถึงมันจะโดน ตัวถูกโดนหลายตัวมันก็ ไม่ได้ เยอะเท่าที่ควรครับแหม นี่ครับได้ทีเนี่ย สองบาท สามบาท แต่เราลุ้นให้มันอ่าเผื่อมันจะฟุกเข้า scatter นะ เข้าฟรีไปเลย ไปครับ ฮึบ ฮึบ โอ้สิงโตเนี่ยตัวแพงทั้งทีได้แค่ร้อยยี่สิบเอง แพงสุดแล้วมั้งครับเนี่ยตัวนี้ เราได้หลายตัวด้วยนะเมื่อกี้นะ ได้สี่ห้าตัวเลยครับ ซองอ่างเปาครับดูครับตั้งหลายซองครับมาแค่สามสิบบาทครับ ไม่เป็นไรครับ สู้กับมันต่อ ลองไม่ซื้อนะผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงครับทุนประมาณ สามพัน กว่าบาท ตัว A โอเค คอมโบต่อเนื่องก็จริงนะแต่ว่า มันไม่คูณครับแหม ลองขยับเบ็ดสักหน่อยสิ อ่า ยี่สิบสี่แล้วกัน ขยับสักนิดเผื่ออะไรจะดีขึ้นครับ เค ลงไหม ไม่ลง สิบ โอเค สิบกับตัว เค นะเนี่ยเกือบเต็มหน้ากระดานครับ ได้แค่สามสิบกว่าบาทครับดอกนี้มาอีกทีสี่สิบกว่าบาทครับ โอ้ดอกนี้ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ปลามาอีกครับ นี่ถือว่าคอมโบใหญ่นะครับเนี่ย ได้ไม่กี่ร้อยเอง เพราะว่ามันไม่คูณเนี่ยแหละครับแหม ไปครับอีกสักสิบหมุน เข้า เกือบทุกแถวครับได้มาเจ็ดบาทแหมชีวิต ไปครับไปต่อครับเรื่อยๆครับ สักสิบหมุนนะ ไม่มีวี่แววเลยครับ ตัว A ลงไหม ไม่ลง ได้ป่าตัวแพงด้วยครับเนี่ย ตัวแพงแต่แต่ได้ไม่เยอะ <laughs> เพราะว่ามันไม่คูณนั่นเอง เฮ้ ใครรับชมรับฟังอยู่ก็ ตัดสินใจดีๆครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ไอ้เจ้าฟีเจอร์นะมันเลือกไม้ได้ครับ ไปครับ สามสิบหมุนนี้ นี่ครับกบตัวแพงด้วยครับ แต่ก็ยังได้น้อยอยู่ดีครับเนี่ยปลาครับได้มาสามสิบกว่าบาท วายเข้าโอเคยังมีฉากอยู่ โอ้โหสิงโตนะ โอ้ถ้าเป็นข้างในนะฮะเข้าสิงโตแบบนี้นี่คูณกระจายครับ เรามีตัวคูณนี่บอกเลยครับไส้แตกครับ แต่เท่าที่ดูนี่ผมว่ามัน แตกค่อนข้างบ่อยนะ สำหรับเช้านี้ครับ นี่ครับมันยังมาเรื่อยๆครับยังไม่เกลือเท่าไหร่ครับ ไปครับขออีกสัก สามสิบหมุนครับ วายมาครับไม่ลงอะไรเลยนะแหมมีวายทั้งทีครับ โอ้ซองเกือบเต็มหน้ากระดาษเลยซองอั่งเปา มายังได้ฉากอยู่ โอเค เจ โอเคครับ เนี่ยฮะเช้านี้ยังถือว่า แตกเรื่อยๆนะเนี่ยครับซองอั่งเปามาอีกแล้วฮะ เต็มแถวเลยครับ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะ นี่ครับเล่นมาตั้งนานโอ้โหเพิ่งจะเข้าอะไรเนี่ยบิ๊กวินเลย เท่าไหร่ครับเนี่ย แปดร้อยครับ อย่าลืมครับทุนเราประมาณ สามพัน นะ ตีไปกลมๆครับ ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบอยู่ ถึงจะมีคอมโบใหญ่ครับเกือบเต็มหน้ากระดาษมันก็ได้น้อยครับเพราะว่ามันไม่มีตัวคูณนั่นเองฮะแหม จบสามสิบหมุนนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ สิงโตเข้าไหมไม่มา โอ้โห ได้ประทัดมา ไปครับ เรื่อยๆครับ แหม กดไม้เดียวมาหลายวันแล้วฮะ ไม้เดียวครับ คนชอบกันเหลือเกินให้ผมเล่นไม้เดียวครับ อย่างว่าครับ มันมาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาลครับ มันไม่ใช่แค่ห้าสิบห้าสิบครับ ไม้เดียวนะ ผมบอกเลย เปอร์เซ็นต์โดนมันสูงนะครับ ลงไม้เดียวจบ ใครจะเล่นตามผมก็ <laughs> ยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนครับ นะ ผมเนี่ยรับได้อยู่แล้ว ยอมรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ก็โอเคครับ ลุยกันครับ ไปครับ สามสิบหมุนครับ ผมขอสามสิบหมุนนี้สุดท้ายแล้วกัน แล้วถ้ามัน <laughs> มันเป็นอย่างนี้อยู่มันก็ นี่ครับ วายมา โอ้โห ต้องให้บ่นครับแหม โอ้โห วายมาแต่ว่ามันเป็นตัวถูกทั้งนั้นเลยนะ สองร้อยสี่สิบสี่บาท ไปครับ ใครติดตามรับชมรับฟังอยู่ผมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปครับ มาเล่นให้ดูกันทุกวี่ทุกวันครับ ไปครับ สามสิบหมุนสุดท้ายครับ ไม่เอาแล้วฮะ ผมว่าอยู่ไม่ได้นะ ผมบอกเลย โอ้โห บ่นหน่อยครับ เริ่มแตกดีครับ โอเคมาอีกครับ สวยครับ เอ มาไหม ฮึบ ไม่มา หนึ่ง ศูนย์ครับ โอเค เหลือ สองพันถ้วนครับ หมุนมาตั้งนานครับ เหลือประมาณ สองพัน ครับ ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย พันหกเหรอ อันนี้ พันแปด โอเค ไปครับ ไม้ สองพัน ครับ เหลือ สองพัน นะ ไม้ สองพัน let's go โอ้โห แปดหมุนครับ คูณแปดครับ เราจะไม่เสี่ยงนะฮะ เพราะว่าถ้าไอตัวพนันตัวนี้เนี่ย มันหมุนโดนตัวสีม่วงนี่ก็คือหายไปเลยครับ เราจะขอลุยกับไม้ สองพัน นี้ก่อนครับ ไปครับ ฮึบ โอเค เคต่อด้วย J นะ มาอีกแล้ว สองครับ นี่ครับ มันมีคูณแปดครับ เราได้คูณแปดตอนแรกครับ คูณมันก็จะค้างไว้อยู่อย่างนั้นนะฮะ ไปครับ วายมา อะไรเข้าไม่มีนะ เหลือห้าหมุนครับ แหม ประทัดกับตัว J โอเค ตัว A มาครับ K ลงไหม ไม่ลง สองหมุนครับ นี่ฮะ ตัว J มาครับ โอ้โห ขาดทุนประมาณ แปดร้อยกว่าบาทครับ โอ้โห เหลือพันเดียวครับ ไปครับ พันสุดท้ายครับ โอ้โห แล้วได้แปดคูณแปดเหลือร้อยสี่สิบแล้วนะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ มันต้องหมุนแล้วครับ ช็อตนี้ครับ ต้องเอาไปให้สุดครับ ต้องหาตัวพลิกเกมหน่อยฮะ แหม พันสุดท้ายครับ อึ๊บ โอ้โห ถือว่ายังรอดอยู่ครับ ไปครับ เอ้ย เกือบไปแล้วครับดอกนี้ ถ้าลงตัวสีน้ำตาลเมื่อไหร่นี่เรียบร้อย หนึ่งพันสุดท้ายเราจะบินไปทันทีครับ ไม่ได้แม้แต่หมุนเดียวครับ ไปครับ สิบสอง เฉียดไปอีกแล้วแหม สิบสี่แล้วครับ ฮึบ โอเค รอดอยู่ครับ มา ไปต่อครับ คูณสิบหกครับ นี่คือไม้สุดท้ายของเราครับ เราเหลือพันเดียว <laughs> เราซื้อไปเลยพันหนึ่งครับ ไหนๆมันก็มาสุดทางแล้วครับ แหม ยี่สิบครับ รอดไปหนึ่งครับ เหลืออีกสองทีครับ โอเคครับ ที่สุดท้ายครับ ไม่น่ามีปัญหามั้ง เฮ้ย โอ้โห เฉียดไปหน่อยนึงครับ แหม ยี่สิบคูณยี่สิบครับ ไม้พันครับ ไม้สุดท้ายของเราครับ มา แต่เช้าครับ ไม้แรกมาก่อนครับ K ครับ ตามด้วย J ครับ Y ลงอีกครับ นี่ครับ ชามครับ เต็มแถวครับ พันสองครับ เนี่ยฮะ คือถ้าซื้อเข้ามามันมีตัวคูณเนี่ย ไม้เดียวเราเกิดเลยครับ โดน เมื่อกี้โดนแค่สามคอมโบเองนะ ปังปังปัง พันเจ็ดเข้าไปแล้วครับ ไม้แรกก็กำไรแล้วครับ โอ้โห ไปต่อครับ อีกสิบหกหมุนครับ นี่ครับ J กับซองมานะ K โอเค ประทัดยังมาอยู่ครับ ฉาบลงไหม โอเคครับ ฉาบลงครับ มาพร้อม Y ครับ ตัว A เข้าครับ สิบ โอเคครับ โอ้โห J มาไหม ไม่มาครับ มาครับ มาเรื่อยๆครับ เหลืออีกสิบกว่าหมุนนะ โอ้โห ได้เท่าไหร่ครับดอกนี้ พันเก้าครับ พันเก้าหกสิบครับ ไม้นี้เราบวกไปเท่าไหร่แล้วดูได้ขวาล่างนะฮะ ใต้ อ่า เนี่ยฮะ ใต้เลขสิบสามนะครับ สามพันหก ซองมาอีกแล้วครับ อีกสองพันสี่ครับ โอ้โห พันสุดท้ายของเราครับ เอาเรื่องครับ โอ้โห โกงตายอีกแล้ว ช็อตนี้ประทัดครับ มาตัว K กับสิบ คอมโบต่อเนื่องครับ A มาอีกครับ มาอีกครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย ดอกนี้ หกร้อยแปดสิบ ครับ เราไปโชคดีตรงที่เราหมุน ยี่สิบคูณยี่สิบ ครับ ไม่งั้นมันก็คงไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ พันสุดท้ายของเราครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับ ไปให้สุดเลยแล้วกันครับ แปดหมุนครับ ฮึบ โอ้โห ไม่แถมหน่อยเหรอ พี่ชาย ตัว A มาครับ โอเค K ลงไหม ประทัด ยังลุ้น K แถวแรกอยู่ครับ ไม่มาครับ สี่ร้อยแปดสิบ มา หกหมุน ขอหน่อย สักนิดสักหน่อยก็ยังดีครับ สามหมุนสุดท้ายครับ K ครับ โอเคครับ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ มา สามหมุน ฮึบ ตัว J ครับ แหม ตัว K ครับ อะไรก็ได้ครับ เอาหมดทุกทางครับ ฮึบ อ้าว หรือจะมีฟรีในฟรีครับเนี่ย ดวงจะมามันจะสุดเลยหรือเปล่าครับ ขาดตัวเดียวครับ โอ้โห เลยไปหมดแล้วนะ ไม่มาแล้วฮะ ดูทรง โอ้โห ไม่เป็นไรครับ หมุนสุดท้ายครับ แถมไหม ไม่แถมครับ โอเค ไม้พันสุดท้ายของเราครับ เช้านี้ครับ มา เจ็ดพันแปดร้อย เลยฮะ โอ้โห เบ็ดเสร็จรวมเรากลับมามี แปดพัน ครับ โอ้โห จากทุน สามพัน เศษๆนะ ตีไป สามพัน กันเลขกลมๆครับ ถือว่าใครจะเล่นก็ดูดีๆนะฮะ เหมือนเกมนี้มันบังคับเราซื้อครับ แหม ต้องซื้อฟีเจอร์เข้าไปมันถึงจะคูณนะ ถ้าจะได้กำไรจะเห็นผลยังไงมันต้องซื้อเข้าไปครับ เหมือนบังคับเราซื้อครับ เนี่ยครับ ตัวพันของเราที่ซื้อเข้าไปไม้สุดท้ายนะ ใครรับชมรับฟังก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ทุน สามพัน กำไร ห้าพัน โดยประมาณ Thank you very much ครับผม